สวัสดีครับ ผมแสบเองครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch ล็อกคลูมินอกนบิซิลนะครับพอดีมีคำถามเข้ามาทาง inbox ครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับแล้วผมก็ยังไม่เคยทำเลยนะครับก็คือถามเข้ามาว่านะครับให้ดูเลยดีกว่านะครับให้ดูกันสดๆเลยนะครับมีคำถามเข้ามาจากคุณโดเรมอนนะครับถามเข้ามาว่าพี่ครับขอความรู้ครับนาฬิกา G-Mix เข็มไม่ตรงกับเลขดิจิตอล นี่นะครับเขาก็โชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเข้าศูนย์แก้ไม่ได้ทำยังไงดีอะไรเงี้ยเข้าศูนย์แก้ไม่ได้ครับผมก็มาตอบคำถามนี้เลยแล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นๆให้นะครับเอาไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับทุกๆคนนะครับถ้าแก้ปัญหาเรื่อง เข็มไม่ตรงกับเลขดิจิตอลใน G-SHOCK รุ่น GBA-400 หรือรุ่น BLUETOOTH ของเรานั่นเองนะครับแก้ยังไงนะครับวิธีการแก้ง่ายมาก ข้อที่1ครับเราต้องไปหน้าแรกของนาฬิกาซะก่อน วิธีการไปหน้าแรกของนาฬิกานะครับให้กดปุ่มซ้ายล่างครับนะครับ ผมทำให้ดูก่อนนะ สังเกตมีเสียงสุดท้ายคือเสียงติ๊ดนี่คือหน้าแรกแล้วนี่คือเราจะเช็คว่าเราอยู่หน้าแรกหรือเปล่านะครับสังเกตฮะไม่ตรงเยอะไหมปกตินะครับในนี้จะเป็น 7:33 น.แต่เข็มฮะอยู่ที่เวลาประมาณ 7 นาฬิกากับอีก 27 นาทีนะครับ อ่ะผมจะแก้ให้ดูเลยว่าแก้ยังไงนะครับวิธีการแก้ก็แก้ง่ายมากนะครับข้อที่2ครับให้เรากดปุ่มคำว่า adjust ค้างไว้ครับประมาณ10วิ4 5 6 7ประมาณ7วิประมาณ7วินาที 7-8 วินาทีมันก็จะขึ้นคำว่า H-SET กับ sub หลังจากนั้นนะให้เรากดปุ่มนะครับอันที่3นะครับให้กดปุ่มซ้ายล่างครับ1ครั้ง นะครับมันก็จะขึ้นว่า00ครับอันนี้คือการ00นี่คือ ถ้าเข็มยาวเข็มสั้นวิ่งไปที่0นาฬิกา0นาทีคือนั่นคือการรีเซ็ตเข็มนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ตรงจะไม่วิ่งไปที่0นาฬิกา0นาทีอ่ะจริงด้วยนะฮะไม่ขึ้นไปที่0นาฬิกากับ0นาทีแต่มันขึ้นไปที่เป็นถ้าเป็น 11นาฬิกากับอีก54นาทีซึ่งนี่คือเข็มผิดพลาดนะเข็มไม่ถูกต้องนะครับวิธีการหมุนเข็มครับปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นเราจะต้องกดปุ่มขวาล่างครับแต่ในกรณีที่เป็นรุ่นของ GBA-400 นะครับถ้าเป็น GBA-400 นะฮะให้หมุนนะครับตรงนี้แทนนะครับสังเกตครับว่าเข็มมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลย นะครับจำไว้นะให้หมุนตรงนี้แทนนะครับให้หมุนไปหมุนตรงนี้แทนเราจะหมุนไปที่0นาฬิกากับ0นาทีครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตเข็มนะครับให้เข็มถูกต้องนะครับ นะครับนี่ ที่ผมบอกว่าไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับคือเข็มตัวเนี้ยนะครับผมสมมติว่าผมหมุนเลยแล้วกันคือ GBA-400 ที่ไม่เหมือนตัวอื่นเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนเข็มถอยหลังได้ด้วยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราต้องกดใหม่แล้วให้มันวิ่งไปอีกรอบหนึ่งมันจะช้ามันจะเสียเวลาแต่รุ่นนี้นะครับถ้าเราหมุนขึ้นเนี่ยมันจะไปข้างหน้าเห็นไหมฮะหมุนขึ้นจะไปข้างหน้าถ้าหมุนถอยหลังครับมันจะเข็มมันจะกลับหลังอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ความแตกต่างนะครับนี่ความแตกต่างเลยนะครับ นี่ครับตรงละนี่คือถือว่าตรงแล้วนะครับตรงแล้วนะครับหลังจากนั้นครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้กดปุ่ม adjust อีกครั้งหนึ่งครับครั้งสุดท้ายนะครับหรือซ้ายบน1ครั้ง นะครับ สังเกตไหมมันก็วิ่งไปที่ off แล้วครับ เห็นไหมครับ เข็มข้างในวิ่งไปที่ off แล้ว แล้วก็คราวนี้ดูเข็มกันนะว่ามันจะตรงกับเลขดิจิตอลหรือเปล่านะครับ วิธีการในตัวนี้มันจะพิเศษกว่าตัวอื่น ซึ่งผมว่ามันเป็นข้อดีนะ ผมเป็นข้อดีตั้งแต่ทำนาฬิกามาเนี่ย ผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะปรับ H-SET ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียมีเหมือนกัน คือเราต้องหมุนในตรงเนี้ย หมุนไปเรื่อยๆเลย ผมว่ามัน ถ้ามันเลยไปเยอะเนี่ยมันคงน่ารำคาญนะ มันคงหมุนกันนานนะครับ เดี๋ยวดูกันดีกว่า 7:35 หรือเปล่า ตรงครับ ตรงเป๊ะนะฮะ มันก็ยัง 7:36 ตรงนะฮะ 7:36 พอดีเลยนะครับ นี่เป็นวิธีการปรับ H-SET ง่ายๆของรุ่น GBA-400 หรือรุ่น BLUETOOTH นั่นเองนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรดีๆ ฝากมา ผมจะรีบทำคลิปให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยอุดหนุนร้านผมนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่นะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ